กูถามดูกูเป็นประชาชนคนไทย กูมีสิทธิ์วิจารณ์ว่าคณะรัฐบาลไทย ฮะ กูมีสิทธิ์วิจารณ์การทำงานของไอ้พวกทำงานของนายพลบ่กระทรวงกลาโหมเนี่ยบ่ ผิดแม่งวะ ฮะกูมีสิทธิ์วิจารณ์ได้บ่ ฮะ กูมีสิทธิ์วิจารณ์ได้บ่คุย กูมีสิทธิ์วิจารณ์ได้บ่ การทำงานของพนักงานธนาคารน่ะ กูเป็นประชาชนน่ะ สมคุยเอ้ย ราชวงศ์จักรีกูก็มีสิทธิ์วิจารณ์ได้ หมาสี่คนแม่มึง สมคุย ยัดแม่มึง คุย จะมาถามกู สมคุยเอ้ย บริหารเอา มันหนีสสทวีวัฒน์ลิลชัย สมคุยเอ้ย นี่แก โกมลบักคุย ตัวเฮีย นี่แก อธิการบดี ราชภัฏสกลนครไม่ได้ครู หมาสี่คนแม่มึง